เตอร์ครับ มาเริ่มเลย มาดูกันนะครับ ซึ่งแบบนี้ผมก็น่าจะซึ่งแบบนี้เราสามารถสร้าง obby ได้หรือจะเล่นแบบคนอื่นก็ได้นะครับ ผมก็ได้สร้าง obby ไว้สองอันนะครับ มา เริ่มแล้ว ผม รับรับอัญมณีอ่ะ ไปผมผมไปหาที่โหลด obby ก่อน มาเนี่ยผมแบบโหลด obby ไปเลยครับ อันนี้คือ obby ที่ผมสร้างไว้อันแรก ให้กดกดพิมพ์แค่นี้เอ้ยอันนี้ อันนี้คือ obby ที่ผมสร้างไว้อันแรกนะครับนี่ครับไป นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับนี่ และนี่ให้ผมแบบและนี่คือนะครับเนี่ย นี่คือด่านแรกนี่ด่านที่สองมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก นี่คือ obby ที่ผมสร้างอะ ทำไมทำไม นี่คือ obby ที่ผมสร้างไว้ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งความยากมันไม่ค่อยยากมากนะครับอยู่ที่ปานกลาง นี่คือ obby ผมสร้างไว้ คือปานกลางนะครับจะมีทั้งหมดกี่ด่านผมไม่รู้เลยเพราะผมยังไม่ได้นับเลย ผมจะมาเล่นผมจะมาผ่าน obby ตัวเองให้ดูนะครับ ว่ามันยากมันไม่ได้มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยยากนะครับเริ่มได้ นี่คือด่านแรกก็ไม่ได้ยากอะไรแค่กระโดด ด่านที่สองก็เลเซอร์เอ้ยไม่ใช่เลเซอร์ลาวาดีกว่า กระโดดข้าม ก็ค่อยๆเดินใจเย็น ใจเย็น นะแล้วก็กดเช็คเราไม่ใช่พอตรงนี้แล้วด่านที่เอ่อสามก็ไม่ได้ยาก นี่กระโดดข้าม อ่ะ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กดมา นี่ นี่ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ เอาวัด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เล่นผ่านใช่ไหม
เอาใหม่ครับเอาใหม่ อ่ะตายแล้ว
ใช่ไหม
ผมว่ามันไม่ได้ยากแค่ผมกากเพราะแค่กาก obby ไปเลย ใช่ผมกาก obby มาก
ไม่หน่อยนะ
แต่ผมโคตรกาก obby อ่ะพอส่วนใหญ่ผมผมไม่ค่อยได้เล่น obby เท่าไหร่
เล่นแต่
นี่ไออี อ่ะมาเดี๋ยวผม ขอขอเวลากระโดดแป๊บนึงนะ อ๋อ ยี่ครึ่งแรกไม่ อันนี้คือคุณดูมันดูปกติใช่ไหมมันจะแบบเราต้องรีบเดิน แล้วมันไปแล้วจะหายไปอย่างนี้เราก็ต้องรีบเดินนะครับ แล้วเราก็ต้องกระโดดคอยหลบเลเซอร์ไปด้วย เราก็ต้องคอยกระโดดหลบเลเซอร์ไปด้วยเออ
นี่ผม
เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
นะ
รอให้มันโหลดเสร็จก่อนแล้วพอมีวิธีเลย แค่ไปทางออมมันก็จะได้แล้วเว้ยอืม คือนี้คุณเห็นแบบแบบแบบนี้มันไม่มีอะไรใช่ไหม คุณลองเดินตรงนี้ดู อืม เออ มันคือมันมันจะมีเลเซอร์ล่องหนอยู่นะครับเนี่ย พวกเลยเลยต้องใช้จิตสัมผัสเอา ไอ้อะ ผมต้องเอานี่ ผมต้องใช้สติผมจะได้ตรงนี้มันมีเลเซอร์อยู่ เอาเอาตรงนี้เหรอครับครับ ครับ เออผมผมจำได้โอ๊ยเอ้ย ผมจำได้ เอ้ยผมว่าตรงนี้มันจะมีเลเซอร์อยู่เอ้ย แล้วผมว่าผมเดินตรงเลย กระโดดกระโดด กระโดดดิ เอ้ย เอ้ยเมื่อกี้มันไม่มันตกวะ เอ้ย ด่านนี้มันไม่ได้ยากนะแค่ผมเออกากไปหน่อย จะได้ว่าตรงนั้นมันมีเลเซอร์ อ้าวตรงนี้เหรอวะ เออลืมสร้างเองสร้างไม่นานผมลืม เออ อืม ไอ้ อืม ไอ้เลเซอร์แป๊บขอแก้ไขก่อน เลเซอร์อยู่ตรงนี้ ถูกแล้วใช่ไหมเอ้าไม่ถูก เอ้ย ติดด่านนี้นานซะเหลือเกิน เอ้ย แกะ เอามาเอามาขอขอดูหน่อยนะ อืม อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อืม โอ้ตายหรือเปล่า ขอเริ่มใหม่ก่อน เฮ้ยมันตรงกลาง แต่ผมแต่ผมชอบไม่เกี่ยวนะ ไม่อยากดูเลยไม่ใช่ของจริง เอ้าทำไมไม่เข้า อืมมาด่านนี้ ขอมาดิ โอ้ย ยากกว่าที่คิดแฮะแล้วผมลองเดินขอบขอบตรงนี้มันมีเลเซอร์ผมจำได้ นี่ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กระโดดข้ามไปเลยเฮ้ยไอ้ยังไงได้ไงวะ เฮ้ย
เฮ้ยผมตายได้ไงวะ โอ้ จัดการพวกนี้ให้ด้วย
ผมขอเวลาเออแป๊บนึงนะครับ
อืม อืม ตรงนี้ตรงกลาง โอ้ตรงนี้ โอ้ ไอ้ตรงนี้ โอเค อืม อืมจำไม่ได้ว่ามันสร้างไว้ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้มันมีเลเซอร์
อืม คำแรกกระโดดข้ามสองกระโดด หนึ่งกระโดด สองกระโดด ตรงกลาง ตรง กลางโอ้ไม่ได้ โอ้ยนิดเดียว กันได้ ผ่านไม่ได้ นี่นะเออ
เออผมว่ามันยากเกินไปผมขอลดความยากไอ้ด่านนี้ก่อน โดยการลบไอ้นี้ขึ้นไปลบไอ้ลาวาตรงนี้ทิ้งแม่งเลยโอเคนี่มันก็จะง่ายและเดินตรงไป เฮ้ย แล้วนะผมลดความยากแล้วมันน่าจะ นี่แค่เดินตรงไป แล้วคุณก็ต้องคุณก็ต้องกระโดดตรงนี้ไม่งั้นคุณจะตก ว่าตรงนี้ก็คือแผ่นกระโดดแล้วคุณต้องกระโดดข้ามไปตรงนี้ล่ะ เฮ้ยวัดวัด โอเคทำไมผมผมผมรู้ไหมว่าผมซ่อนอะไรเอาไว้ด้วย ตั้งแต่นี้ไม่มีอะไรใช่ไหมมันมีอะไรกว่านั้น แค่ ซึ่งแบบนี้ผมจะไม่ได้เกิดว่าผมสร้างอะไรเอาไว้เลย อืม ไม่ยากกว่าที่คิดว่าเนี่ยขอดูก่อนว่าผมสร้างอะไรไว้บ้าง โอเคนั้นโอเคผมรู้แล้ว มันต้อง ไอ้เหี้ยก็ยากไม่อยากผมขอดู แค่ ลาวาตรงนี้แล้วผมผมสร้างว่าไว้ตรงนี้เดียวหรอวะ เออ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครอยากเอาพี่ผมก็ดูตรงเลขข้างบนได้นะครับบ๊ายบาย